ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง purifilm Channel ครับ
วิธีเอาชนะความเครียดและความทุกข์ใจ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคติธรรม และข้อคิดสอนใจ เกี่ยวกับวิธีเอาชนะความเครียด และความทุกข์ใจ เพื่อให้ตัวเรานั้นมีความสุข หายกังวล และมีรอยยิ้ม หลายๆท่านในเวลานี้คงจะมีความเครียดและความทุกข์อยู่ในใจ ที่ไม่อาจจะบอกหรือเล่าให้ใครฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตครอบครัว หรือเรื่องความรัก สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่นำความเครียดและความทุกข์ใจมาให้เรา แล้วความเครียดและความทุกข์ใจนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร คลิปนี้ผมจึงเอาคติธรรมและข้อคิดสอนใจของครูบาอาจารย์มาให้รับชม เพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นทางออกให้กับทุกท่านที่กำลังเครียดและทุกข์ใจอยู่ในตอนนี้ เพราะความเครียดนั้นมันมักจะเกิดขึ้นในตอนที่เราได้พบกับความผิดหวัง ความเสื่อมลาภ ความเสื่อมยศ การถูกนินทาว่าร้าย ถูกใส่ร้าย หรือการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก และสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็คือต้นเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ครับ หากเราพูดถึงสาเหตุของความเครียดและความทุกข์ใจนั้น ล้วนเกิดจากสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัว หรืออยู่รอบๆตัวเราทั้งสิ้น อย่างเช่นความเครียดที่เกิดจากการเสื่อมลาภ ซึ่งก็มีหลายประการด้วยกัน อย่างเช่น เครียดเพราะเรามีหนี้สินเยอะ เครียดเพราะเรากำลังจะตกงาน หรือเครียดเพราะธุรกิจกำลังย่ำแย่ กำลังขาดทุนเป็นต้น ส่วนความเครียดที่เกิดจากการเสื่อมยศ อย่างเช่น ตำแหน่งหน้าที่การงานของเราไม่ก้าวหน้า หรือไม่เลื่อนขั้นอย่างที่เราหวังไว้ หรืออาจจะถูกโยกย้ายจากตำแหน่งหน้าที่ที่เรามีอำนาจมาก ลงไปสู่ตำแหน่งที่มีอำนาจน้อยลง ซึ่งเพียงแค่นี้ก็ทำให้เราเกิดความเครียดได้ หรือบางคนนั้นเมื่อมีความเครียดมากๆ ก็ถึงขั้นเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล หรือคิดฆ่าตัวตายก็มี และความเครียดที่ทำให้เราต้องทุกข์ใจอยู่เป็นประจำนั้นก็คือความเครียดที่เกิดจากคำนินทาของคนอื่น เมื่อเราได้ยินหรือได้ฟังเมื่อไร ในสิ่งที่คนอื่นพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี หรือพูดให้ร้าย เราก็จะรู้สึกไม่ชอบใจ และไม่พอใจ สุดท้ายก็เกิดอาการเครียด หรือบางทีสุขภาพร่างกายของเราไม่ปกติ เราก็เกิดอาการเครียด และมีความทุกข์ใจอย่างหนักเป็นต้นครับ การที่เราจะเอาชนะกับความเครียดและความทุกข์ใจได้นั้น ก่อนอื่นเราควรตระหนักก่อนว่า ความเสื่อมลาภ ความเสื่อมยศ การนินทาว่าร้าย หรือความทุกข์ต่างๆนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดาที่อยู่คู่กับโลกใบนี้ ไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงได้ และก็ไม่มีใครได้ลาภอย่างเดียวไปตลอดชีวิต และคนที่ไม่มีทางเสื่อมลาภตลอดชีวิตนั้นก็ไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างมีขึ้นมีลงตามจังหวะของมัน ความเสื่อมยศก็มีขึ้นมีลงเช่นเดียวกัน ไม่มีใครจะสมหวังในเรื่องของยศตำแหน่งได้ทุกครั้ง ยกเว้นแต่ว่าเขาคนนั้นมีบุญที่มากพอ ส่วนคำนินทาเรายิ่งจะหนีไม่พ้น เพราะไม่มีใครที่ได้รับคำชมในส่วนเดียว ดังคำที่ว่า แม้องค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสู้คนนินทา ยิ่งเราเป็นคนที่อยู่สูง เป็นที่รู้จักของคนในหมู่มาก เราก็จะยิ่งมีทั้งคนที่ชอบและคนที่เกลียดอย่างมากมายตามไปด้วย เพราะฉะนั้นจงคิดอยู่เสมอว่า นี่คือเรื่องธรรมดาของโลก รวมทั้งความทุกข์และความเจ็บป่วย กระทั่งภัยอันตรายในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือใครก็ตาม ทุกคนนั้นก็มีสิทธิ์เจอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ด้วยกันทั้งสิ้นครับ เราจงจำเอาไว้อยู่เสมอว่า ความเสื่อมนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของโลก และสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่ ก็เป็นของคู่โลก ที่ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงไปได้พ้น เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็จะได้เลิกเพิ่มความเครียด ความกดดันให้กับตัวเราเอง แล้วก็เลิกรู้สึกว่า ตัวเองนั้นเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลก เพราะว่าการที่เรายังมีความคิดแบบนี้ มันจะยิ่งทำให้เรากดดันและกลัดกลุ้มใจ เมื่อเราเข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาอย่างนี้ และใครๆก็ล้วนต้องเจอกับความทุกข์ ความเครียดเหล่านี้ด้วยกันทั้งสิ้น เราอาจจะเจอแบบนี้เหมือนในตอนนี้ หรือคนอื่นอาจจะเจอแบบนั้นในตอนนั้น เพราะความทุกข์มันมีหลากหลายรูปแบบ และก็แตกต่างกันออกไป เมื่อเราคิดได้อย่างนี้ เราจะเริ่มทำใจได้ และใจของเรานั้นก็จะคลายความเครียดลงในระดับหนึ่ง เมื่อใจโล่งขึ้นแล้ว ไม่นานใจนั้นก็จะมีอานุภาพในการแก้ไขกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เมื่อเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว หลังจากนั้นหากเรามีโอกาสก็หาเวลาสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ และเมื่อมีความเครียดครั้งใด หรือมีความทุกข์ในใจเมื่อใด เราก็จะได้มีทางออก นั่นก็คือการสวดมนต์ การทำสมาธิ เมื่อเราทำได้บ่อยๆ ในใจเราก็จะสงบ โล่งสบาย สติและปัญญาก็จะเกิดขึ้นครับ ในบางครั้งในเวลาปกติ ที่เราไม่ได้เจอกับวิกฤตในชีวิต แต่ความเครียดมันก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน อย่างเช่นเกิดจากหน้าที่การงานที่กดดันเราในบางเวลา เพราะความเสื่อมลาภนั้นไม่ได้มีแต่ความเสื่อมที่ใหญ่โต แต่มันยังมีความเสื่อมที่เล็กๆน้อยๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราในแต่ละวัน ที่เป็นเช่นนี้ เหตุก็เพราะความเสื่อมนั้นมันอยู่คู่กับโลก ฉะนั้นเราทุกคน ก็ล้วนมีความเครียดอยู่ในใจทุกวัน เมื่อพบเจอกับปัญหาต่างๆหนักขึ้น มันก็เกิดความเครียดที่หนักขึ้นมาจนทำให้เราทุกข์ใจ แต่ถ้าเราหมั่นสวดมนต์หรือทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ใจเราก็จะคลายตัว เพราะมีสติ มีปัญญาต่อสู้และรู้ทันกับความเครียด เมื่อความเครียดหายไป ใจเราก็จะสบาย แล้วความสุขก็จะมาแทนที่ครับ กำลังใจนั้นจะทำให้เราปฏิบัติหน้าที่ในการงานได้อย่างดี และสามารถใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าใจเราเครียดและกังวล พอคิดจะทำอะไร มันก็จะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรจะเป็น แต่ถ้าใจของเราโปร่งสบาย ใจนั้นก็จะมีอานุภาพ และยิ่งมีบุญหล่อเลี้ยง สติปัญญาเกิด เราก็จะสามารถคลี่คลายกับปัญหาทุกอย่างได้เป็นอย่างดี พอปัญหาทุกอย่างคลี่คลายลงแล้ว และกลายเป็นวงจรบวก จนทำให้แรงกดดันลดลง ใจของเราก็จะโล่งสบายมากยิ่งขึ้น เมื่อบุญหล่อเลี้ยงมากขึ้น สามารถใช้สติปัญญาได้อย่างเต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เกิดมาถือว่ามีบุญอย่างมาก และเราโชคดีอย่างมากที่เรามียาวิเศษอยู่กับตัว นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเอาไว้ครับ ฉะนั้นเมื่อเราเจอกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ก็อย่ามัวแต่ไปเครียด ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือของคู่โลก ที่ใครๆก็ต้องพบเจอ แล้วเราก็ใช้วิธีคลี่คลาย ด้วยสติ ด้วยปัญญาและสมาธิ ให้ประสบกับความสุขและความสำเร็จในชีวิต บางครั้งบางเรื่องเราอาจจะควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิด แล้วให้ทำใจว่าสุดท้ายนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา เมื่อถึงคราวเราก็ต้องทิ้งกายนี้ไป เราจะไปเกิดที่ใด อยู่ในภาวะแบบไหน เราเป็นคนกำหนดเอง เพราะขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบชีวิตไว้อย่างไร เราสร้างบุญสร้างบารมีไว้มีมากมายเพียงใด พอเราตายไป สิ่งที่มันเป็นปัญหาติดค้างอยู่นั้น มันไม่ได้ติดตัวเราไปด้วย แต่ว่าสิ่งที่เราจะไปเจอในภพหน้า ก็คือสิ่งที่เราได้เคยทำไว้ในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้ สาธุครับ
ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง purifilm Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ